ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งบ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งน่ารักน่ารักทั้ง 12 ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
เป็นไงบ้างงานตอนนี้
ก็นี่เพิ่งกลับมาจากจีนครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับงานเพิ่มแต่ว่า คือตอนนี้จริงๆต้องกลับมาเคลียร์นู่นนั่นนี่ที่เมืองไทยก่อนแต่ว่าเดี๋ยวคาดว่าน่าจะ ช่วงประมาณ ปลายปีหรืออะไรเงี้ยน่าจะมีงานเข้ามา
ยาวอย่าง
ตอนนี้เลือกอยู่ฮะจริงๆมีละครเข้ามาสองสามเรื่องอะไรเงี้ยก็ดูอยู่ว่าเรื่องไหนเหมาะกับเวลาของเราตอนนี้แล้วก็เรื่องไหนที่โอเคอะไร
อันนี้คือที่
งานที่จีนยาว
เงี้ยงานที่จีนนะ
อันนี้คือที่ในไทยหรือ
อันนี้คือที่จีนครับ
ที่จีน
ครับ
คือติดต่อมารับเพิ่ม
ครับผมใช่
แล้วที่ผลงานตอนนี้ที่ถ่ายอยู่มันมี
ตอนนี้ถ่ายเสร็จแล้วฮะก็คือถ่ายเสร็จหมดแล้วที่จีนตอนนี้ก็กลับมาแล้วก็ รอ on air อย่างเดียว
อืม ที่เรารอนี่อยู่เยอะขนาดไหน มีอะไรบ้างผลงานที่จะ on air
เยอะจนจำไม่ได้เหมือนกันฮะเดี๋ยวนะ ก็มีเรื่องเชฟคนหนึ่งที่ on ช่องคูหนานแล้วก็เพิ่งไปถ่ายที่เป็นนักว่ายน้ำมา วิดพื้นวันละเกือบพันได้
อืม
ครับ ก็ดีนะครับก็ดีนะฮะก็ที่ที่ออกไปเนี่ยก็เห็นมี เพื่อนส่งเป็นข่าวมาแบบขึ้น headline อะไรเงี้ยผมว่า ไม่เล่นละครเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับผม
เรียกว่าก็ยังฮอตอย่างต่อเนื่อง
โอ้ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกฮะ ก็มีงานทำก็ดี
อืม
งานเข้ามาเรื่อยๆเลย
ก็เรื่อยๆฮะพอเรา คือพอเราทุ่มเต็มตัวไปที่นู่นนะฮะคือเขาก็เห็นได้เห็นความตั้งใจของเราแล้วก็ความพยายามของเราแล้วก็ คือแล้วตัวไมค์เองก็พยายามที่จะพัฒนาเรื่อยๆในทุกๆทุกๆผลงานที่ทำอยู่ก็ เลยทำให้เหมือนกับว่าผู้ใหญ่เอ็นดูด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อย่างงานเองนี่คือมันเป็นจากค่ายที่สแกนเลือกให้หรือว่าเราเป็นคนเลือกแบบ
ส่วนใหญ่งานไมค์จะเป็นคนเลือกเองครับผมจะสแกน จะดูจากบทแล้วก็ดูหลายๆอย่างโดยรวมครับผม
อืมจริงเรามี limit ไหมการรับงานของเราแต่ละครั้งแต่ละครั้ง
แรกๆไม่รู้ limit ตัวเองฮะแต่ตอนนี้รู้แล้วครับว่าถ้าเกิน3 เดือนผมก็สภาพร่างไม่ไหวเหมือนกันเพราะว่าที่นู่นเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่า ทำงานไม่มีวันหยุดก็คือเหมือนกับทำงานทุกวันอาทิตย์ละ7 วันอะไรเงี้ยฮะแล้วก็คือเหมือนถ่ายละครทุกวันนะแต่ถ้าบ้านเรายังมีแบบว่าถ่ายอาทิตย์ละ3 วันบ้าง4 วันบ้างในอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยครับผมแต่ที่นั้นก็จะยาวเลยถ้า3 เดือนก็ทำงานทุกวันยาวเลยครับผม
แล้วตอนนี้ก็คือต้องเลือกงานมากขึ้นไม่รับสเปซสปาเหมือนเมื่อก่อน
ก็ตอนนี้เลือกงานมากขึ้นนะเพราะว่าคือถ้าไปอยู่ตรงนั้นมันใช้เวลาค่อนข้างนานเนี่ยเราก็ต้องดูเรื่องของความ คุ้มไม่คุ้มว่าเราจะรับงานชิ้นนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออจริงๆพวกเขาจะแบบหาว่าเออดังแล้วแบบว่าเออเลือกงานไหมจริงๆว่าเรา
ไม่เกี่ยวฮะจริงๆเลือกตั้งแต่แต่ก่อนแล้วแต่เพียงแค่ว่าตอนนี้มันต้องอาจจะต้องเลือกมากขึ้นเพราะว่า คือหลายๆอย่างภาระหน้าที่ในไทยต่างๆนานาเราก็ต้องเหมือนกับว่ากลับมาจัดการด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องมีเวลาอยู่ในไทยด้วยแล้วก็คือกลับไปได้แต่ว่าเราก็ต้องดูว่าเอ๊ะระยะเวลาขนาดนี้มันยาวไปหรือเปล่าที่จะไปอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ตอนนี้เราไปอยู่นู่นเราต้องปรับเรื่องอะไรไหมคะ
น่าจะเป็นเรื่องภาษาครับเหมือนเดิมเลยฮะก็คือการที่สื่อสารไม่ได้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างลำบากเพราะว่าทุกวันนี้ไม่ใช้วิธีจำเป็นคาราโอเกะเอาแต่พูดเป็นภาษาจีน
อืม
อะไรเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายจริงๆเขาจะไปดับเสียงมาอยู่แล้วแต่ว่า ผมแค่อยากให้ เสียงมันตรงกับปากเฉยๆ
อืมตอนนี้คือยังไม่ได้คล่องเต็มร้อย
อะไรเงี้ย ก็ ฟังคนเมาส์เรารู้เรื่องประมาณนึง <laughs> ส่วนใหญ่จะฟังได้แต่คนเมาส์ฮะแต่เรื่องอื่นๆก็ฟังไม่รู้เรื่องเท่าไหร่
อืมจริงๆเราไปต้องไปลงคอร์สเรียนขนาดไหนเพิ่มเติมอะไร
เนี่ยรอบเนี้ยกลับมาก็พยายามนั่ง list ดูว่าสิ่งที่เราต้องทำมีอะไรบ้างเนี่ยเพราะว่า เราไม่รู้ว่าเราจะเหลือเวลาอยู่ได้ ฟังดูแย่เนาะ <laughs> ฟังดูเอ๊ะเหลือเวลาอยู่ได้ยังไม่ตายยังไม่ตาย หมายถึงว่าจะเหลือเวลาที่แบบกว่าจะรับงานอีกทีนึงอะไรเงี้ยเหลือเท่าไหร่อะไรเงี้ยอาจจะแบบเดือนหรือ2เดือนเราก็เลยพยายามที่จะ ทำทุกอย่างให้เสร็จภายในเดือน2เดือนนี้ให้มากที่สุดเลยครับ
แสดงว่าค่อนข้างเครียดเรื่องภาษาเป็นหลักตอนนี้
ภาษาเป็นหลักครับผม
มันเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาการทำงานมากน้อยขนาดไหน
เป็นอุปสรรคค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเพราะว่า คือ แทนที่เราจะแสดงออกมาได้100%เราก็อาจจะได้แค่60-70%อะไรอย่างเงี้ยฮะก็อาจจะยังไม่ได้ดีมากเลยครับผม
ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ
แสดงละครเนี่ยใช้ภาษาจีนหมดเลยแล้วก็ถ้าเวลาสื่อสารคุยกันปกติก็มีจีนปนอังกฤษบ้างอะไรเงี้ยใช้จำจากบทเอาก็ ในบทมันก็จะมีคำนู้นคำนี้เราก็พยายามเรียนไปด้วยแล้วก็ ทำงานไปด้วยนะครับผม
เขามีให้ไปลงคอร์สเรียนอะไรอย่างเงี้ยคุณ
ที่นู่นน่าจะไม่มีเวลาเพราะว่าถ่ายทุกวันนะครับคือตื่นเช้าทุกวัน7 โมงแล้วก็ ทำงานถึงดึก4 ทุ่ม5 ทุ่มอะไรเงี้ยทุกวันก็
ก็เหนื่อย
เหนื่อยอยู่ครับ
อืมอ่ะเห็นกลับมาไปหาลูกตลอด
<laughs> ก็กลับมารอบนี้ก็เป็นของขวัญต้อนรับกลับที่ดีมากเพราะว่า เป็นครั้งแรกที่ได้เอาแม็กซ์มาเหมือนกับเขาเรียกว่า sleep over ค้างด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อืมคือ
อะไรนะครับ อ๋อใช่ใช่ใช่ก็ไปดูโรงเรียนกันมาล่าสุดก็ไปดูโรงเรียนมาก็ แม็กซ์เวลก็ดูท่าทางจะชอบโรงเรียนนะฮะ
อืมเป็นยังไงบ้างเขา
มี list ไว้ครับผมแต่ว่าตอนนี้เราไปดูได้ที่เดียวเพราะว่าต้องทำนัดต้องนู่นนั่นนี่ต้องเตรียมความพร้อมแล้วก็
อืม
เดี๋ยวจะไปว่าจะไปดูอีกสักสองสามที่ดีอะไรเงี้ยครับว่า
เราเลือกเขายังไงบ้างคะเป็นเลือกยังไงบ้างให้เขาโรงเรียน
ครับ หมายถึงว่า
การเลือก
เกณฑ์เลือกอะไร
เกรดเ
ดูอะไรเป็นพิเศษไหม
ก็ดูจากวิธีการสอนแล้วก็ ว่าเขาแบบคือเราก็จะไปดูที่โรงเรียนเพื่อให้เห็นด้วยว่า environment เป็นยังไงเด็กที่นั่นเป็นยังไงวิธีการสอนเขาเป็นไงเราก็จะเข้าไปดูคลาสของเขาว่าเวลาเขาสอนเขาเล่นเขาทำกิจกรรมอะไรพวกเนี้ยฮะก็จะมี อย่างที่ล่าสุดไปดูมาเขาก็จะไม่ได้เน้นแค่เรื่องของ education เขาจะเน้นด้วยเรื่องของ mental ด้วยว่าแบบว่าเอ้ยสภาพจิตใจของเด็กหรือว่า
อืม
เด็กเขาอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรอะไรที่เขาสนใจอะไรเงี้ยครับ
แม็กเวลดูชอบไหมคะ
ก็โรงเรียนที่ list มาตอนนี้ก็ในกรุงเทพนะฮะจากที่ list กันมา
อืม
ซาร่าเขาโอเคไหมเขาอยากให้น้องแบบ เก็บอะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆ จริงๆอันนี้เขาก็เป็นคน list มาเอง
อืม
แต่ว่าถ้าผมมีไอเดียอะไรหรือว่าเอ้ยเผื่อเพื่อนรู้จักโรงเรียนไหนอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวส่งเสริมเข้าไปคือตอนนี้เราก็ทำหน้าที่ของพ่อแม่ที่กำลังเลือกโรงเรียนลูกอยู่ครับ
อืม ที่ผ่านมาที่ไปดูโรงเรียนแม็กเวลดูชอบไหมคะ
ก็ผมว่าก็โอเคนะฮะแต่ว่าคือจริงๆอยากจะ ดูที่อื่นมาเป็น option ด้วยอะไรเงี้ยผม
แอบเป็นห่วงเขาไหมต้องไปโรงเรียนละ
ก็แอบเป็นห่วงเหมือนกันนะฮะแต่ว่าจริงๆแม็กซ์เวลเข้าได้ง่ายกับคนอื่นๆนะฮะ
สอนเขายังไงบ้างว่าต้องไปโรงเรียนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็พยายามพูดภาษาอังกฤษกับเขาเพราะว่าคือพอไปเนี่ยต้องมีสัมภาษณ์ไม่ใช่แค่ตัวแม็กซ์เวลแต่ว่าตัวพ่อแม่ด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็จริงๆถ้าเขาได้ basic อย่าง A B C D หรืออะไรเงี้ยก็ไม่น่าห่วง จริงๆเขาก็นับ1
คือเป็น
ใน 10เป็นภาษาอังกฤษได้ครับ
จริงๆข้อสรุปว่าจะได้โรงเรียนเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยจะเร็วๆนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็พยายามให้ได้เร็วๆนี้ครับเพราะว่าคือที่กลับมาจริงๆเพราะว่าก็อยากจะมาเคลียร์เรื่องโรงเรียนด้วยครับผม
อืม
จริงๆอันนี้ผมว่าก็ตัดสินใจคู่กันก็ได้ครับผมมันไม่ได้จริงๆผมว่าไม่ได้สำคัญนะครับว่าใครเป็นคนตัดสินใจเป็นหลักหรือว่าอะไรยังไงผมว่าจริงๆคือมันเป็นหน้าที่ของคนเป็นพ่อคนเป็นแม่อยู่แล้วที่จะแบบว่า
อืม
ดูเรื่องของอนาคตของลูกว่าเขาจะไปทางไหนเส้นทางไหนอะไรเงี้ย
จริงจริงๆต้องคุยกันไหมอะกับซาร่าเองว่าเออโอเคไหมโรงเรียนนี้สำหรับลูกเราอะไรอย่างเงี้ย
คุยคุยครับต้องคุยอยู่แล้วครับเพราะว่าคือเราก็ต้องrespect ความเขาเรียกว่าอะไรความคิดเห็นของเขาด้วยเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าเขารู้สึกว่าที่นี่ไม่โอเคเราก็ต้องคิดว่าเอ๊ะทำไมมันไม่โอเคก็ต้องคุยกันด้วยเหตุผลมากกว่า
มีการไปดูด้วยกันหรืออะไรอย่างงี้ไหมว่าไปดูว่าโอเคไหมอย่างไร
ก็นี่ไปดูด้วยกันมาครับผม
อ๋อ
ดูทิศทางแบบเห็นตรงกันไหมครับ
ก็ คือยังอยากที่จะดู option อื่นไว้ด้วยเผื่อเหลือเผื่อขาดแล้วก็
คืออันนี้เป็น อันนี้คือเป็นอินเตอร์ที่เป็นสองภาษา
ใช่ใช่อินเตอร์
อืมแล้วที่มันสำคัญกับการที่ต้องเรียนตั้งแต่เด็กเริ่มตั้งแต่เด็ก
ใช่ใช่ใช่แต่ก็คือไม่อยากให้ทิ้งภาษาไทยเพราะว่าภาษาไทยนี่สำคัญมากครับ
อืมคือเราก็สอนเขาเรื่องนี้
ใช่ใช่คือถ้าภาษาอังกฤษแล้วมาภาษาไทยมันน่าจะยากกว่าภาษาไทยไปภาษาอังกฤษนะครับผมว่า
อาหารมิเมื่อกี้ที่ย้อนไปเขาก็บอกว่าอะไรนะลูกมาค้าง คือมันครั้งแรก
คือจริงๆตอนแรก จริงๆตอนแรกเหมือนกับว่าให้มา1 วันแต่ว่าไปไปมาๆก็ปาไป1 อาทิตย์
เออเป็นไงครับเป็นไงคะ
ครับ
อืม
พอนอนคืน
รู้สึกดีใจ
ดีครับก็แรกๆเขาก็จะเวลาก่อนนอนนะครับเขาก็จะเหมือนกับว่า หาแม่หาแม่อะไรอย่างเงี้ยฮะหลังๆก็จะแบบว่าโอเคขึ้นแบบกล่อมหลับได้ง่ายขึ้นเพราะว่าช่วงแรกๆเขาจะไม่ค่อยยอมนอนเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม
ก็คือไม้อยู่บ้านแยกออกมาจากบ้านบ้านใหญ่อะไรเงี้ยไม้จะอยู่บ้านหลังเล็ก ก็จะต้อง ดูแลทุกอย่างไม่ว่าจะกล่อมเข้านอนหรือว่า หลังๆก็จะเห็นไม้ซูเปอร์มาร์เก็ตค่อนข้างบ่อยครับผมเพราะว่าจะไปซื้อแพมเพิร์สกับนม
อ่า คือเรียกว่าหนึ่งนะอาทิตย์นี้คือเลี้ยงเองตลอดเลย
ใช่ฮะที่บ้านก็จะมีคุณแม่ด้วยคุณแม่พี่เลี้ยงอะไรเงี้ยก็จะช่วยดูบ้างเป็นบางเวลาอะไรเงี้ย
เป็นยังไงบ้างพอมันเลี้ยงเองเต็มเต็มอาทิตย์หนึ่ง
ก็ต้องบอกว่าเหนื่อยฮะต้องคือจริงๆผมว่าต้องให้เครดิตซาร่าเขาว่าแบบโอ้ยเหนื่อยขนาดนี้นี่คือแบบว่า เขาสู้มากเหมือนกันเลยครับ
อืมคือเป็นครั้ง
เราน้อยใจไหมคะที่แบบว่าเหมือนเราติดคุณแม่มากกว่า
อ๋อไม่ฮะไม่ไม่ไม่ล่าสุดซาร่าเขาก็ส่ง voice มาว่าแม็กซ์เวลก็ถามหา daddy เหมือนกันอะไรเงี้ย
คือถ้าไม่เห็นใครก็จะถาม
ใช่ใช่ถ้าไม่เห็นใครก็จะถามหา
อืมจริงๆเอามาไปอยู่เป็นอาทิตย์ซาร่าว่าไงบ้างคะ
เขาก็คิดถึงลูกนะเขาก็คิดถึงลูกเลยครับผมแล้วก็จะคอยถามตลอดเพราะว่าเป็นห่วงว่าแบบว่าเอ๊ะ ไม่จะดูแลไหวหรือเปล่านู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับอืม
แต่ว่าอย่างตอนเรียนก็เห็นว่าแบบมีอาบน้ำให้มีอะไรลง
ได้
ใช่ใช่ใช่ก็ส่วนใหญ่จะอาบน้ำด้วยกันครับผม
คลิปอะไร
คือเป็นครั้งแรกไหมครับที่แบบว่ามาครั้งแรกไหมที่แบบว่าพามาอยู่ด้วยกันยาวนานขนาดนี้
เพราะว่าผู้ชายทั้งสองคนก็เลยอาบน้ำด้วยกัน ใช่ครั้งแรกครับผมครับปกติจะ ได้แค่พาไปเที่ยวแล้วก็กลับไปส่งตอนเย็นอะไรเงี้ยครับแต่ว่านี่
เที่ยว
พาไปเที่ยวเสร็จปุ๊บได้กลับมาบ้านด้วยอะไรเงี้ยก็แบบว่าตื่นเต้นวันแรกก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันว่า เราจะต้องยังไงเนาะแล้ววิธีการที่จะแบบปล่อยทำให้เขาเข้านอนได้ฮะวันที่สองวันที่สามก็ค่อยๆรู้แล้วครับว่าอ๋อต้องปิดไฟทั้งหมดแล้วก็ทำเป็นเมินอะไรเงี้ยฮะ
มีการบอก
ซาร่าก็จะปรึกษาซาร่าด้วยว่าแบบว่าเฮ้ย เขาไม่ยอมนอนทำยังไงอะไรเงี้ยซาร่าก็จะบอกทิปนู่นนนี่มาอะไรเงี้ยครับ
มีการบอกซาร่าไหมว่าขอมาบ่อยๆเวลาเรากลับมายาว
จะได้เห็นแบบไปอยู่กันยาว
ก็จริงๆเดี๋ยวว่ากลับมาจากถ่าย magazine ก็เดี๋ยวว่าจะขอมาอีก บอกซาร่าไปแล้วว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับ
ๆไปเหมือนไปกัน ไปเที่ยว
ความหมายถึงจะพาพี่แม็กซ์ไปเที่ยวเนี่ยนะฮะก็คือจะพาพี่แม็กซ์ไปเที่ยวที่หนึ่งพอดีเมื่อคืนนอน search สถานที่10ที่ท่องเที่ยวของสำหรับเด็กอะไรเงี้ยก็เลยแบบ โอ้เจอหลายที่เหมือนกันที่น่าสนใจที่เราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอยู่อะไรเงี้ย
ในให้เวลา
ใช่ใช่ใช่ก็ส่วนใหญ่ก็จะให้เวลากับแม็กซ์เวลแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีงานอะไรเงี้ยครับอย่างช่วง หนึ่งอาทิตย์ที่ได้อยู่กับแม็กซ์เวลเนี่ยก็จะ จริงๆมีพวกประชุมมีพวกงานอะไรก็จะพาแม็กซ์เวลไปด้วยอะไรเงี้ย
ๆอืม
ไปนั่งประชุมไปนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยก็จะ โซนนิดนึง ไม่นิดนะครับก็เยอะเหมือนกัน
เยอะอยู่
ครับ
โอเคไหมคะโอเคขอบคุณค่ะ